وسلم الله الحمد لله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أو من كان ميتا فأحييناه. سبحان الله. Ayat ini apa kita tengok kepada kipas ni, kalau kita pergi katuk dia apa? Sebab hubungan dia putus dengan kekuatan dia. Kalau kita buka pak nyala, sebab hubungan dia ada hubungan dengan carry tempat dia ambil kekuatan. Kita manusia supaya kipas ni, kalau ada hubungan dengan Allah, เมื่อไรเรามีผูกพันกับ Allah เมื่อนั้นเรามีชีวิต Supaya kipas hidup. เมื่อไรเราขาดเมื่อนั้นเราตาย เราไม่มีชีวิต Kipas juga มันไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ชื่อก็คือพัดลมนั่นแหละ พัดลมที่ตายพัดลมที่ ทำหน้าที่เนี่ยตื้อเลยง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆหลอดไฟที่มีไฟออกมาหลอดไฟที่ตาย เสียบก็ไม่ออก Itulah kita awaman kana maitan fa ahyainah. Tidakkah mereka yang mati maka kami yang menghidupkan. Kami menghidupkan dengan iman. Man yahdihillahu fala mudhillalah. Hidayah dari Allah. Batu hari hidayah supaya Tuhan buka sifat. Cara tu dia. Kata pak suit ada hidayah. Hidayah tak. Itu hidayah khas. Kalau hidayah am seperti itu. Tuhan buka masuk Islam. Mana katanya terkib badani dia tu, fizik dia tu พร้อมที่จะรับอิสลามเพียงแต่ว่าสวิตช์ไม่ถูกเปิด ก็ไม่รับอิสลาม นะพอสวิตช์เปิดเมื่อไหร่ก็รับอิสลาม Supaya kipas mana wayar bubur siap dah, เพียงแต่ไป กดเมื่อไหร่ก็มันเกิดไฟ ไม่ กดปิดเมื่อไหร่ก็มันก็ปิดไปนะอูซุบิลลาห์วะมันยุดลิลฟะลาฮาดีละ Seperti งานการของเราเหมือนกันงานการที่เรางานด้วยเรามีชีวิต ออกผลนบียะกิยะ22 tahun นี้มีชีวิตตลอดยะกิยะ22 ปีนบีขิดมะในมะญาลุอิสลามเพราะเขามีชีวิตตลอด เพราะนบีที่ยัซกุรุลลอฮะฟีอะลาคุลลิอะฮยานินบีนี่ ไม่เคยขาดผูกพันกับอัลลอฮ์แม้แต่วินาทีเดียว แสดงว่า ready ตลอด ถ้าพัดลมหมุนตลอด ถ้าไฟ มีไฟตลอด ไม่เหมือนกับพวกเราบางทีเปิดสวิตช์บางทีปิดสวิตช์ ใช่ไหมฮะเพราะเรานี้บางทีทำงานเพื่ออิสลามแล้วไม่ได้เปิดสวิตช์ก็ไปแบบ บอดๆอย่างนั้น ไม่ได้เปิดสวิตช์ทำงานเพื่ออิสลาม ละหมาดแล้วไม่ได้เปิดสวิตช์ก็มีคนไม่ละหมาดไม่เปิดสวิตช์มีไหมมี อัลลอฮฺอักบัรไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง คนก้มก็ก้มไม่ได้เปิดสวิตช์อะไร ก็ไม่มีพลังอะไรสักอย่าง นะนั่นคือมัยยิตละหมาด คนตายละหมาด นะละหมาดโดยไม่มีรุห์เลย อาวามันกานะมัยตันฟะอะฮยานะ เพราะเหตุนี้นบี22ปีมีผลงาน เต็มล้นโลกเลยนะ เราทำงานกี่สิบปีละไม่เกิดอะไรสักอย่างเพราะเราทำงานโดยตายมากกว่าโดยเป็น เวลาประชุมก็ไม่ได้บิสมิลลาห์ไม่ได้คิดถึงอัลลอฮ์ไม่ได้อะไรสักอย่างเวลาเรียนยิ่งเรียนยิ่งอะไร สอนก็ไม่ได้บิสมิลลาห์สอนอาจารย์สอนก็ไม่ได้บิสมิลลาห์อะไรไม่ได้เสียบ กับอัลลอฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือเสียบอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เสียบเข้าไปมันก็ออกไฟ ไม่ได้เสียบอะไรก็สอนไป ไม่มีบารักะห์ ลูกศิษย์ไม่มีบารักะห์ ลูกศิษย์ก็ไม่ได้บิสมิลลาห์อาจารย์ก็ไม่บิสมิลลาห์ก็เข้าท่ากันเลย ก็ ไม่เข้ากันมันธรรมดา ก็ศิษย์ก็ตายอาจารย์ก็ตายก็เป็นคนตายทั้งห้องเลย เอาสุดท้ายมันก็ไม่เกิดอะไรสักอย่าง นี่คือตัวปัญหา รายนี้อยากจะฝากให้เราจะมีชีวิตทำยังไงให้ออกผลจริงๆในการทำงานเราทำไง ต้องมีบิสมิลลาห์ ต้องเสียบให้ได้ต้องเปิดสวิตช์ให้ได้ ก่อนทำงานต้องเปิดสวิตช์ให้ได้ เปิดสวิตช์ความรู้สึกว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์กำลังถูกมองจากอัลลอฮ์กำลังดึงความสามารถพลังงานเอเนจีทุกอย่างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงจะมีพลังออกมาและก็มีบารักะห์22 ปี ท่านนบีทำงานในโลกนี้ ผลงานกระจัดกระจายไปทั่วโลก เพราะมีบารักะห์เพราะท่านไม่เคย ปิดสวิตช์เลยเปิดสวิตช์นอนก็เปิดสวิตช์นบีใช่ไหมฮะพวกเรานอนนบีนอนตาใจไม่ได้นอนแสดงว่าใจยังผูกพันจากอัลลอฮ์ นอนก็มีคุณค่า เป็นตื่นก็มีคุณค่าเพราะนบีทำงานมีแบบ มีบารักะห์จริงๆทำงานนิดเดียวมีบารักะห์ เราทำงานมากไม่ได้อะไรสักอย่าง เพราะเราทำงานโดยตัวเองไม่ได้มีชีวิตชีวาอะไรสักอย่างอิคลาสก็บางทีก็ไม่มีเพื่ออัลลอฮ์ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน เพื่อมุ่งหาอะไรสักอย่างที่ไม่มีคุณค่าที่เป็นถือว่าเป็นสิ่งสำรองสำหรับ ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณค่าตรงระดับไม่ใช่คุณค่าแต่ว่าคุณค่าสำรอง คุณค่าที่แท้จริงคือทำงานเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้นนั่นคือค่าที่แท้จริง ถึงอัลลอฮ์จะช่วยเราถึงลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เพราะนี้นบีบอกว่านะ มันใครทำงานที่ไม่ได้เริ่มกับบิสมิลลาห์งานนั้นคือถูกตัด ไม่มีอะไรบารักะห์อะไรสักอย่างเพราะว่าอับตัร อะไรสักอย่างเพราะว่าอักตะ ที่มีไม่บารักะห์งานที่ไม่มีบิสมิลลาห์ ก็ทุกอย่างต้องมีบิสมิลลาห์ต้องคำนึงถึงอัลลอฮ์ต้องมีความผูกพันใจกับอัลลอฮ์งานเจ้าหน้าที่ก็ดีงานอาจารย์ก็ดีใครเป็นอะไรสักอย่างต้องมีความผูกพันกับอัลลอฮ์ถึงงานของเรามีชีวิตชีวาและก็มีบารักะห์ออกผลออกงานและก็ได้ผลบุญนั้นไม่ต้องพูดอยู่แล้ว อัลลอฮุมวะฟิกอะลาฮดีละสวอิสซะบีลศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุม
ว่า